ขอใช้ผมขอยืนอยู่ตรงนี้นะครับ และผมขอส่งน้ำผ่านไมค์ไปเลยนะครับพี่น้องนะครับ ผมทำหน้าที่พิธีกรนะขอส่งน้ำผ่านไมค์เลยนะครับ เพราะว่าคณะกรรมการทุกท่านนะก็คง อยู่ในพื้นที่แล้วก็ทำกิจกรรมให้พี่น้องอยู่นะครับ หน้าที่แตกต่างกันไปนะครับพี่ ป๋าเดชครับคณะกรรมการทุกท่านนะมาส่งน้ำนะครับแล้วก็มอบของที่ระลึกไปเลยนะครับนะคณะกรรมการเรียนเชิญ นะครับท่านที่ว่างนะครับท่านที่ว่างนะครับ แล้วก็ พอจะ เข้ามาในส่งน้ำในตอนนี้เชิญนะเชิญครับ ส่งน้ำผู้สูงอายุเพื่อขอพรนะครับ ก็เป็นสิริมงคลแต่ตัวท่านนะครับ แล้วก็ครอบครัวนะครับว่าเรานะครับได้มีการอนุรักษ์นะครับ ประเพณีอันดีงามเหล่านี้ให้ลูกหลานได้ดูนะครับไปตลอดนะครับ ซึ่งวัฒนธรรมนี้นะครับการ ปีใหม่ไทยแบบนี้จัดมายาวนานเป็นพันๆปีนะครับเป็นพันๆปีนับตั้งแต่สยามประเทศเกิดขึ้นมานะครับ แล้วก็สืบทอดกันมาเท่าทุกวันนี้นะครับ โดยคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ ผู้นำชุมชนต่างๆนะครับที่ได้ทำหน้าที่สืบสานวัฒนธรรมไทยนะครับ แล้วก็สืบสานประเพณีอันดีงามแบบนี้ไว้ตลอดให้ลูกหลานได้ชมนะครับ ปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีนะครับ ผมก็อยากอวยพรให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ มีสุขภาพสมบูรณ์และแข็งแรงตลอดไปนะครับ แล้วก็อยู่กับลูกหลานไปนานๆนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะ ผมโฆษกขอส่งน้ำผ่านไมค์เลยนะครับ เพราะว่าทุกปีผมก็จะทำแบบนี้นะครับเพราะถ้าไปส่งน้ำก็จะไม่มีคนดำเนินรายการนะครับ แล้วก็พูดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ผู้สนับสนุนนั้นผมขอใช้เวลาตรงนี้สั้นๆนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนนะที่ให้การสนับสนุนมานะครับ ผมขออ่านไปเรื่อยๆนะครับพี่เบิร์ดเปิดเพลงไปเรื่อยๆนะครับ ผมขออ่านเร็วๆเลยนะครับ ผู้สนับสนุนที่ให้การสนับสนุนนะครับคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ มีท่านร้อยตำรวจตรีคณาทิพย์นะครับ ประธานหมู่บ้านนะครับท้ายผาเรียกกับโทประดิษฐ์คุณสมบัตินะครับรองประธานนะครับ คุณชานรงค์กองสุขนะครับ เลขานุการนะครับ คุณสมหมายศรีบุตรนะครับ หรือว่าคุณกฤษกรศรีบุตรนะครับ เป็นเหรัญญิกนะครับ ผมสว่างกาลจักรนะครับทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์นะคุณกมลมาศคำศรีทาหรือว่าป้าไลนะครับ คุณอนิกอดิศรแจ้งจันทร์นะครับ คุณเบิร์ตพรเมธาโคสุวรรณคุณบวรผู้ชมนะครับ ให้การสนับสนุนโดยท่านสทถาพลศรีวิทยานันท์สทเขต2นะครับร้านหนึ่งเซอร์วิสนะครับท่านจ่าอากาศเอกชยพัฒน์คุณกมลวันไกรภัยนะครับ หรือว่าเจ๊หวยตลาดนานานะครับบริจาคมา 2,000 บาทนะครับบอกต่อมือสองบ้านมือสองนะครับบอกต่อ 1,000 บาทโรงเรียนอนุบาลรัตดาวันนะครับ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็ร้านกับข้าวปังปอนหน้าป้อมยามนะครับ สนับสนุน 500 บาทนะครับ คุณเล็กคุณขวัญนะครับกนกกรบ้านสวยนะครับ500 บาทนะครับท่านสทจงรักสุถนอมสทเขต2 500 บาทนะครับ ท่านสทเสมอแสงสีนินนะครับ สนับสนุนเป็นผัดหมี่นะครับ แล้วก็ผู้ศูนย์ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงผู้ยากไร้นะครับ ก็เอานำของมาแจกนะครับ แล้วก็ ร้านคุณทิพย์คุณชัยกะหล่ำปีตลาดสี่มุมเมืองนะครับ 1,000 บาทนะครับแล้วก็กะเพราด็อกเตอร์นำกะเพรามาแจก100 กล่องนะครับเฮียชัยวิชัยไข่สดนะครับหมู่บ้านฟ้าครามนะครับนำไข่มาสนับสนุน6แผงนะครับแล้วก็บ้านสวนหมูกระทะนะครับ500 บาทนะครับบริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทยังไม่ได้สนับสนุนมานะครับร้านสเต็กปังคุงนะ500 บาทนะครับเค้กสกายเค้กมินิมอลนะครับ 500 บาทนะครับพี่สาวดวงจิตร้านขายอาหารทะเลแห้ง 200 บาทนะครับคุณบุญศรีสมนึกนะครับขายอาหารอีสานอยู่ตลาดเช้า200
เจ๊ ขออย่าลืมน้ำเนื้อขวดนะ อ๋อ ไม่มี
บาท ป้ายงนะฮะร้านมะข้าวมะแกง500 บาทนะครับสจพี่ลมตลับทองนะครับแจกก๋วยเตี๋ยว100 ชามนะครับแล้วก็พี่ตาขายไข่ลอตเตอรี่ขายลอตเตอรี่กับไข่นะครับอยู่ตลาดเช้านะครับ200 บาทร้านหมูสดพฤกษา20 200 บาทนะครับลุงบางนะฮะซอย9/4 200 บาทนะครับร้านขนมครก100 บาทนะครับแล้วก็ คุณลักษณ์วาสนาลายนอกแล้วก็ครอบครัว3/8นะครับร่วมกับพี่แมวนะครับร่วมกับพี่ หนูนานะครับแล้วก็พี่ต้อยนะครับแล้วก็พี่ป้าอำนวยแล้วก็ แม่บ้านของ พี่สิทธิพรด้วยพี่ฉิมนะครับก็เอาน้ำลำไยมาแล้วก็บัวลอยนะครับแล้วก็มีอีกหลายท่านที่ผมจะอ่านไปนะครับบริษัท LSM นะครับสกินแคร์นะครับโดยพี่ก้อยนะครับพี่ก้อยคนสวยนะครับสนับสนุนมา 3,000 บาทนะครับรักสุขคลินิกเวชกรรม สาขาสาคามนะครับ 1,000 บาทนะครับเรืออากาศตรีวิจิตรนะครับคุณสรินทานะครับโพทองคำนะฮะ500 บาทนะครับเจ๊น้อยน้ำดื่มนะครับน้ำดื่ม1แพ็คแล้วก็เงิน200 บาทนะครับร้านบวรทรัพย์นะครับเบอร์ดี้1ลังนะครับสปอนเซอร์1ลังน้ำอัดลม3แพ็คนะครับประสิทธิ์น้ำแข็งนะครับ สนับสนุนน้ำแข็งแล้วก็น้ำเล่นสงกรานต์นะครับ ก็พี่ประสิทธิ์น้ำแข็งเย็นทุกก้อนครับแล้วก็พี่สันติซอย2/4 500 บาทนะครับร้านบีบีคอฟฟี่นะครับโดยน้องปอนะครับกาแฟสดหอพระนะครับ500 บาทนะครับร้านพิริซาลอนนะครับโดยแม่บ้านของ คุณนิกนะครับก็ทำกับข้าวให้คณะกรรมการทานนะครับพี่เกลือบนะครับพี่เกลือบซอย3 นะครับผูกผ้ารถแห่ให้นะครับคุณลุงวิโรจน์นะบ้านเลขที่
น้องแวนด้าสวัสดีครับ เล่นสงกรานต์สงน้ำผู้สูงอายุ สาเหตุที่เล่นช้าเขารอให้คนเดินทางกลับจากต่างจังหวัดก่อนประมาณนั้น
1824นะครับ 15/3 200 บาทนะครับ แล้วก็ บอยเซนจูรี่ช็อปนะบอยเซนจูรี่ช็อปเปิดใหม่นะครับเป็นร้าน เขาเรียกว่ามินิมาร์ทนะครับมินิมาร์ทนะครับเปิดใหม่ซอย2นะครับ500 บาท AIS Fiber Internet นะครับสนับสนุนน้ำดื่มนะครับแล้วก็คุณป้าลัคนาซอย17/4นะครับบ้านเลขที่ 2853 100 บาทนะครับป้าปานีปตะแวว200
จะมาคล้องหนูเหรอ
บาทนะครับคุณลุงวันลบป้าป้อมนะครับไข่ต้มนะครับ
ใส่ เสื้อกลับด้านนะครับผมเอาเช็ด
399 ฟองนะครับแล้วก็คุณพี่
จะลง
ป้า วิชตานะครับนำทิชานะครับบ้านเลขที่ 30นะฮะซอย9/2 100 บาทนะครับคุณลุงเฮงนะครับเป็นอดีตเชฟภัตตาคารเล่งหงเนี่ยสนับสนุนน้ำ1แพ็คเงิน200 บาทนะครับคุณชุติมาเศรษฐเฮงนะฮะซอย8/2นะครับหรือว่ามาดามป๊อปนะฮะสนับสนุนน้ำดื่ม10 แพ็คนะครับ ร้อยตำรวจ โทเอกธนัทนะครับเจริญรูปนะครับพร้อมทีมงานนะครับ ลำสามแก้วนะครับก้าวไกลลำสามแก้วนะครับสนับสนุนน้ำดื่มนะครับแล้วก็คุณวิไลดาราหมู่บ้านฟ้าคามสนับสนุนเงิน100 บาทนะครับนี่คือรายชื่อผู้ที่ให้การสนับสนุนทั้งหมดนะครับผมอาจจะอ่านไม่หมดนะครับก็ขออภัยพี่น้องด้วยนะครับแล้วก็รายชื่อที่ผมอ่านไปนะครับถ้าขาดตกบกพร่องก็ขอกราบขออภัยนะครับเชื่อว่านะครับปีนี้นะครับได้รับความสนุกสนานชุ่มฉ่ำเย็นทั่วล่าจริงๆนะครับเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์หมู่บ้านพฤกษา 20 ตามสโลแกนของงานเลยนะครับเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์นะครับแล้วก็ขอบคุณทางเทศบาลลำสามแก้วนะครับ กองบรรเทาสาธารณภัยนะครับได้นำรถน้ำนะครับมาฉีดน้ำให้กับพี่น้องแล้วก็ทาง คณะกรรมการก็ได้ทำอุโมงค์น้ำนะครับให้พี่น้องได้เย็นชุ่มฉ่ำทั่วล่าจริงๆนะแล้วก็งานนี้เพิ่มสีสันด้วยการแข่งขันตำส้มตำลีลานะครับก็ขอบคุณทั้ง3ทีมที่เข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับแล้วก็ ยังมีนะครับรดน้ำดำหัวและก็แจกของที่ระลึกนะครับสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่ได้ของที่ระลึกให้แจ้งคณะกรรมการนะครับให้แจ้งคณะกรรมการมีของที่ระลึกของท่านนายกด้วยนะครับมีของที่ระลึกของท่านนายกที่มาแจกให้ด้วยนะครับแล้วก็ของ คณะกรรมการนะครับแล้วก็ถ้าหากท่านไหนไม่ได้รับให้เดินมาแจ้งที่พิธีกรได้นะครับพี่น้องที่ยังไม่ได้รับของระลึกที่ระลึกนะที่มาร่วมงานนะครับเราอยากให้ทุกท่านมีความสุขกลับไปที่บ้านนะครับไปบอกลูกหลานว่าวันนี้แม่มาร่วมงานสงกรานต์สนุกมากนะครับวันนี้คุณพ่อมาร่วมงานสงกรานต์พฤกษา 20 สนุกจริงๆนะครับแล้วปีหน้าเราก็อยากจะทำแบบนี้อีกนะครับแล้วก็ทำให้ดีกว่านี้นะครับดียิ่งขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็นงานใดๆก็แล้วแต่นะครับได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องนะครับอย่างดีนะครับด้วยดีตลอดมาก็กราบขอบคุณผู้มีคุณอุปการทุกคนนะทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่เห็นความสำคัญของกิจกรรมของหมู่บ้านเรานะครับท่านนายกดารุณีพร้อมทีมงานนะครับท่านก็มาทุกงานนะครับสนับสนุนทุกงานนะครับต้องกราบขอบพระคุณด้วยนะครับผู้บริหารหญิงที่ทำงานนะครับรับใช้พี่น้องอยู่เทศบาลลำสามแก้วนะครับณวันนี้นะครับท่านก็รับใช้พี่น้องนะครับตั้งแต่ ปี 62 หรือ 63 เนี่ยผมจำไม่ได้นะครับ นะครับแล้วก็ท่านก็รับใช้พี่น้องด้วยดีนะครับแล้วก็ทีมงานของท่านก็เข้มแข็งนะครับแล้วก็คณะกรรมการหมู่บ้านพฤกษา 20 ก็เป็นใต้ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านนะครับทำงานผ่านประสานงานผ่านนายกนะครับผ่านทีมงานผ่านหน่วยงานต่างๆของเทศบาลนะครับก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับและก็นำสิ่งดีๆให้กับชาวพฤกษานะครับทุกบ้านทุกคนนะถ้าครับพี่ไหม จะสรงน้ำโฆษกแล้วครับจะรดน้ำโฆษกขอบคุณครับพี่ไหมครับจริงๆจริงๆผมต้องไปรดน้ำพี่นะ <laughs> จ้า ครับผม เอาแดนได้แดนได้แดนได้ เอานางรำเด้
สัญญาณเน็ตอ่อน
อายุ เป็น ของที่มี ลืมน้องไม่ได้เลยกัน เอานางรำด้านหน้าเลยใครอยากรำอยากสนุกครับ
ตอนนี้นายกเทศบาลเมืองลำสามแก้วครับนางดารุณีวัดเกิดครับ ก็ รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุในหมู่บ้านพฤกษา20นะครับ นายกหญิงแกงครับ
โอ้ยท่านนายกเปียกหมดเลย บรรยากาศแบบมีความสุขความสุขนะ ผมอยากให้มีทุกการสงกรานต์ทุกเดือนจริงๆ อายุ ก็สอง ท่าทางของเสน่ห์คนนี้เสน่ห์เป็นตอง ก็ทองมาได้น้องมาได้กัน เจ้าของที่มีไปน้องมาได้กัน เอาโชว์ลีลาได้เลย โอ้ยนี่ตนผู้เฒ่าเด้ว่ะ
ระวังเด้อคอยเปียก
เอา ใจเย็นๆเอาต่อเลยครับพี่เบิร์ต สักครู่สักครู่ เขาบอกว่าแดดส่องพิมพ์ไม่เห็น <laughs> ผมบอกว่ารถมาตัวละ ขอบคุณพี่เบิร์ดด้วยนะครับวันนี้เบิร์ดมิวสิกนะจัดคาราโอเกะนะครับ combo ให้นะ เอา ใครลืมรูดเสียบ้าง เอาดูเลยนะลืมรูดเสียหรือเปล่า อยากอายตอนบ่นำผู้สาว ยังสีขาว สีขาวหรือสีแดงกางเกงในน่ะ แต่สีอะไรก็ไม่ไหวแล้วล่ะวันนี้เปียก เอาโชว์ลีลาได้เลยโชว์ลีลาได้เลยเป็นเวลาของท่านแล้ว แม่นบอ ส่งในเด้อ เรื่องเสียบอ ขอบคุณท่านนายกพร้อมทีมงานด้วยนะครับขอบคุณท่านนายกจุกนะครับ
สวัสดีพี่สาวด้วยนะคะ
ลืมรู
อยู่ในถุงมันร้อนไงถ่ายวิดีโอไม่ได้มันจะสั่น ซัมซุงหรืออะไร ซัมซุงหรืออะไร นิวบี ซัมซุงไม่เป็น
ใครที่หิวไปกินขนมจีนด้วยนะขนมจีนยังเหลือนะครับใครหิวนะ เอ้าผมเปิดโอกาสให้เล่นถึงเที่ยงนะครับถึงเที่ยงเลยอ่ะนะครับเอาเลยนะแล้วก็หลังจากนั้นเราจะเข้าสู่พิธีแห่นะครับ ฮะ ไอ้ขอมารับแน่มา
ครับ
ไอ้บุ้ยมารับสิ เอาเพลงนี้ก่อนนะเพลงนี้ก่อน รวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้มีบอสาวแม่ห้างนางไม้แล้วเนี่ย ส่งละกันใส่กันเถินปะสวยเหลือเกินอยากใกล้ชิดแม่เจ้าสิมีลูกติดก็บ่ได้ผิดพูดได้ได้ ได้ทอดใจ หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สตรี มือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอา บุญ เฮ้ย เอาแล้วนะไม่ยอดใจ พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ
ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทางไลฟ์สดนะครับ 320 คนตอนนี้ สำหรับคลิปเดี๋ยวผมจะเอาไว้ลงให้ชมทีหลังนะครับ
พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพลายแม่เธอ แม่ไม้ คน ยุติ การเป็นแม่ไม้มาเป็นเมีย แม่ยอดใหญ่ หน้าไม่อยากพรแม่ ผู้สาวอ่ะ ผู้สาวใครวะนั่นน่ะ
สวัสดีครับเรียกหนูว่าไอ้จ๊าบตรงนี้มีแต่คนเท่ๆมีแต่คนเฟี้ยวๆมีแต่คนจ๊าบๆแล้วพี่จะยังไงดีคะถ้าหนูอยากจะเลี้ยงยีราฟเคยเลี้ยงมาแล้วมันไม่เท่ไม่ใช่หนูมันไม่ใช่